Szoboszlai Blitz Curler ของเซอร์ไพรส์จากพี่โคนามิ ใครที่ไม่ได้เปิดบอกเลยว่าโคตรพลาดนะผม ปั่นโค้งโค้งโคตรดีนึกว่าซอนล่างไฟ ผมบอกเลยว่านี่คือตัวที่ปั่นโค้งดีใกล้เคียงซอนที่สุดแล้วแล้วมาจังหวะนี้นี่มาครับผมมาส่งมาให้โซโบครับจังหวะนี้โบโซมาจังหวะนี้โบโซเอียงมาโอ้โหมาจังหวะนี้ไงมาจังหวะนี้ดับเบิลปั่นโค้งโอ้โหสวยจัดแล้วมาจังหวะนี้โซโบครับมาส่งให้พาตินี่แล้วคืนมาที่โบโซครับผมจังหวะนี้โบโซเจอกับฟางได้มาจังหวะนี้มาจังหวะนี้ปั่นโค้ง แล้วมามาเกเรเล่ครับส่งมาให้มัตเทอุสนะผมมาที่โบโซครับเจ้านี้โบโซก็ชานีเบียร่ามาปั่นโค้งโอ้โหโค้งจัดมาโชว์พลังลูกเตะมุมตันร้อยครับผมมาเบื้องช็อตนี้มาเปิดมาซัด โบในมาแล้วมาช็อตนี้ผมโบโซผมมาเจ้านี้ก็ชามาโอ้โหสี่คนเอาไม่อยู่ครับเจ้านี้มาได้มุมปั่นโค้ง สวยจัดแล้วมาโบโซครับผมลูกเตะมุมพลังร้อยครับซัด แล้วมาเจ้านี้เร็วเนเมซี่ครับส่งให้โบโซผมคืนมาที่บักโจผมมาที่โบโซแล้วเจ้านี้ปั่นโค้ง โอ้โหพี่เคอร์เลอร์แบบรวดเร็วมาดูครับลูกนี้ลูกฟรีคิกของโบโซ่ครับผมมาเจ้านี้ส่งมาให้มาเกเลเลครับแล้วส่งคืนแล้วมาที่โบโซ่ครับผมเจ้านี้โอ้โหได้มุมปัดโอ้โห โอ้โหเสียบเสาเข้าไปเลยสวยจัดแล้วช็อตนี้ลูกทุ่มแล้วมาเจ้านี้ผมมาโซโบครับผมเจ้านี้โซโบได้มุมปัดโอ้โห โอ้โหแล้วมาจังหวะนี้ผมมาฟิลิลามาปาเปิดว่าโอ้โห เรามาดูครับช็อตนี้พาที่ดีครับผมแทงยาวๆมาให้โบโซ่ผมมาเจ้านี้เจอกับโกนาเต้ผมมาเจ้านี้ยังไงแล้วม้วนกลับมาก่อนแล้วผมโบโซ่ครับผมมาที่โบโซ่โอ้โห โอ้โหแล้วมาเจ้านี้บักโจครับยกให้โบโซ่ผมมาเจ้านี้โบโซ่เจอกับกองเต้ผมมาเจ้านี้ไงโบโซ่เลี้ยงหมาผมแล้วโดนเบียดแล้วผมกองเต้เอายังไงครับผมเอาไม่อยู่ครับผมเจ้านี้แล้วเจ้านี้ยังไงครับผมมาเจ้านี้ก็ชาเข้าไปมาแล้วเจ้านี้ผมได้มุมมาเจ้านี้ปั่นโค้ง ลำดูช็อตนี้ผมเป่าโลมาดีๆครับแซงมาให้โบโซ่ผมเจ้านี้โบโซ่เจ้านี้ซัด บอกเลยว่าตัวนี้ซัดตุ้มก็ดีเหมือนกันครับผมแล้วมาเจ้านี้โซโบสผมมาเจอฟิลิลามเจ้านี้ฟิลิลามโอ้โหโดนเกี่ยวมาเจ้านี้ปัดโค้ง